ตู้อบรองเท้า สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ ห้า สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน แผนกวิชาช่างไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคเลย ขั้นตอนแรกเราจะนำรองเท้าที่เปียกใส่เข้าไปในตู้อบรองเท้า ขั้นตอนต่อมากดปุ่มสีเขียวเพื่อเริ่มการทำงานของตู้อบรองเท้า เมื่อเริ่มการทำงานของตู้อบรองเท้า หลอดไฟอินแคนเดสเซนต์ภายในตู้จะสว่างขึ้น เราสามารถปรับอุณหภูมิภายในตู้ได้โดยการปรับดิมเมอร์สวิตช์ ต่อจากนั้นรอเวลาที่กำหนดไว้ ก็จะสามารถนำรองเท้าออกมาสวมใส่ได้ตามปกติ หากเราต้องการหยุดการทำงานของตู้อบรองเท้า เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่มสีแดงของตู้อบรองเท้า